เป็นความรู้สึกของคนทุกคนจริงไหม
จริง
วันอังคารเหรอครับทุกคนรักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามอยากคิดอยากทำอะไรต่างๆได้ทำเพราะชีวิตฉันพร้อมจะโบยบิน เกิดวันอังคารเหรอครับพี่ ความหมายนี้สำหรับคนเกิดวันอังคารแต่ความหมายนี้เป็นไงบ้างอยู่กับคนทุกคนจริงไหม ดาวพุธนะ พวกพี่ไม่ว่าจะคิดทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องวางแผนตรวจสอบให้รอบคอบเพราะพี่กลัวความผิดพลาด ดาวพุธคือการวางแผนไง เฮ้ยพี่เกิดวันพุธเหรอพี่จะมาวางแผนนี้ไม่ได้นะสำหรับอันนี้เป็นความหมายของคนเกิดดาวพุธนะ แต่ทุกคนต้องคิดวางแผนก่อนไหมจะทำอะไรจริงไหม นี่คือความเป็นจริง ดาวพฤหัสเหรอ ตัวพี่เป็นคนที่ใฝ่ที่จะเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองไม่ชอบหยุดนิ่งเพราะพี่กลัวว่าการไม่รู้ทำให้เราโง่แล้วความที่เราโง่ทำให้เราผิดพลาดหรือไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะดาวพฤหัสคือการเรียนรู้จริงไหม เฮ้ยพี่เป็นไม่ได้พี่อย่าเรียนรู้กันสิเพราะความหมายนี้ต้องเป็นคนเกิดวันดาวพฤหัสเท่านั้นนะ แต่ความหมายนี้เป็นของสังคมทุกคนในสังคมใช่ไหมล่ะเพราะเราวัดกันที่ศักยภาพความสามารถคือปัญญาและวิธีคิดจริงไหม ต่อไปดาวศุกร์ พี่ครับพี่เป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดให้คนชอบพอรักใคร่มีเสน่ห์ที่จะเป็นที่ต้องตาหมายใจกับคนได้และที่สำคัญ พี่เก่งที่จะหาเงิน หรือมีวิธีการสรรสร้างจุดยืนหรือความสุขตัวเองได้ดี ถามว่าข้อนี้ต้อง พี่เกิดวันศุกร์เหรอเพราะคำคำนี้มันเป็นอะไรของคนเกิดวันศุกร์แต่คำคำเมื่อกี้มันอยู่กับอะไร คนทุกคนที่ต้องการ สำหรับคนเกิดวันเสาร์ พี่เป็นคนละเอียดรอบคอบค่อนข้างมากบางครั้งคิดทำหรือตัดสินใจอะไรบางครั้งก็ย้ำคิดย้ำทำเกินเหตุเพราะอะไรรู้ไหมพี่ไม่อยากให้ผิดพลาดเพราะการผิดพลาดเป็นเรื่องเจ็บปวด พี่เกิดวันเสาร์เหรอถึงได้ละเอียดขนาดนี้ นี่คนเกิดวันเสาร์เท่านั้นนะ ต่อไปราหู พี่เป็นคนแก้ไขสถานการณ์พลิกแพลงปัญหาได้เก่งเพราะบางครั้งบางครั้งบางคราวสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างกดดันกระทันหันแต่สุดท้ายพี่ก็สามารถแก้ไขปัญหา ที่เผชิญหน้าซึ่งหน้าให้ลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มันคือเล่ห์เหลี่ยมและชั้นเชิงในบางครั้งเห็นไหม ไอเนี้ยมันเป็นอารมณ์ราหูนะแต่พี่เกิดราหูแล้วครับพุธกลางคืนเหรอครับพี่ถึงมีสันดานอย่างเงี้ยไม่ใช่เกต ลึกๆแล้วพี่เป็นคนใจอ่อนขี้สงสาร บางครั้งก็อดไม่ได้ที่จะเห็นสัตว์หรือมนุษย์ใดๆก็แล้วแต่ตกทุกข์ได้ยากที่ช่วยเหลือได้พี่ก็อยากช่วย พี่เกตเหรอ พี่เป็นอารมณ์อย่างนี้เหรอมันก็ไม่ใช่แต่มันมีอารมณ์เหมือนกับทุกคนทั่วโลกอยู่แล้วเข้าใจไหม คนต่อให้เหี้ยมและเหี้ยแค่ไหนนะโหดร้ายแค่ไหนนะลองกับลูกหลานตัวเองสิเป็นไงบ้าง ขี้สงสาร อันนี้จริงๆขอโทษนะครับ สัตว์เดรัจฉานให้เลวแค่ไหนนะครับน้อยมากที่มันจะกินลูกตัวเองนะ ดังนั้นมนุษย์นะครับเชื่อได้เลยว่ามากน้อยยังไงก็จะเอาสิ่งที่เราเรียกว่าลูกเนี่ยเป็นปณิธานตั้งมั่นไว้ก่อน ตัวเองจะมีแดกไม่มีแดกความพร้อมไม่พร้อมไม่รู้แต่ลูกกูจะต้องมีแดกและเหลือแดกได้ นั่นคือความเป็นจริงถ้าถามหน่อยไอ้วันที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นนิสัยประจำวันที่เกิดจริงไหมของดาวแต่ละดวงจริงไหม แต่ทำไมมันอยู่นิสัยสันดานพี่ทุกคนในห้องนี้และทุกคนทั่วโลกล่ะเพราะเป็นสันดานพื้นฐาน ดาวแค่แยกดีเทลพื้นฐานในแต่ละสันดานคนออกมาอย่างแยกย่อยเพื่อให้ดาวแต่ละดาวเป็นที่จดจำในความหมายเฉพาะด้านว่าดาวดวงนี้ครองด้านใดเท่านั้นเองเพื่อเป็น ศาสตร์วิชาการแห่งค่าคงที่ในนัยยะที่จะเรียนรู้เป็นลำดับลำดับต่อไปว่าจะใช้ยังไงเป็นยังไงได้บ้างแต่สุดท้ายศาสตร์ทุกศาสตร์คิดค้นขึ้นมาเพื่อตอบสนองวิถีชีวิตมนุษย์เท่านั้น โดยอ่านจากอะไร วิถีชีวิต เพื่ออะไรรองรับชีวิต แค่นั้นเอง ดังนั้นถึงได้บอกไงถ้าทายดวงให้แม่นนะครับรู้ว่าเขาเกิดอะไรทายวันนั้นให้ตรง เพราะถ้าทายวันนั้นตรงเขาจะรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม แม่น ทำไมทายแม่นเปล่าหรอกเขาเก็บคำที่ว่าเป็นความหมายของดาวนั้นไว้ในใจอยู่แล้ว เราแค่พูดให้ตรงกับดาวในความหมายนั้นในใจเขาเขารู้สึกว่ามันใช่มันใช่มันใช่เพราะอะไรรู้ไหมเขาถูก กระแสสังคมที่เราเรียกว่าความหมายดาวลวงให้จดจำความหมายนั้นคือสันดานตัวเองไปแล้วโดยไม่รู้ตัว อันนี้ต่างหาก น่าสงสารนะ ลูกค้ายังไม่รู้ตัวเองเลยว่าถูกวงการเป็นไงบ้างชักนำ และฝังชิปแห่งศรัทธาหรือความเชื่อนิสัยตัวเองไปแล้วว่าฉันจะต้องเป็นเช่นนี้ แต่บางครั้งพูดไปก็ยากถ้าพูดปุ๊บ ไอ้กิ๊บมึงจะทำกูโดนกระทืบแน่คลิปพวกนี้ แต่จะปล่อยให้หมดเลย แล้วไม่ตัดต่อด้วย
ตัดต่อเอาคลิปออกเลย
รักกูจัง
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ขาดตอนสิความหมาย
น่านพี่จอนพี่สาวโชคน่ารักมาก ฟังใหม่สรุปนิดหนึ่งนะอัตตะแต่หนุเป็นแค่เครื่องยึดมั่นในคำพยากรณ์ ถ้ากลัวไม่ทายนิสัยคนไม่ตรงก็ให้จับวันเกิดก่อนอย่าเพิ่งจับเดือนเกิดนะ ให้จับวันเกิดก่อนเพราะวันเกิดมันเป็นอะไรรู้ไหมลูกค้าพร้อมจะเชื่ออยู่แล้วถ้าอ่านความหมายของวันนี้เป็นความหมายธรรมดาธรรมดานะอย่าอ่านอย่างชั้นสูงนะเพราะอ่านอย่างชั้นสูง ใช่กูเหรอวะเขาคิดไม่ถึงเขาจะอังคารเหรอครับขยัน ต่อสู้ดิ้นรน มีทักษะมีอารมณ์มีอิสระ นี่เป็นความหมายตลาดมันจะเป็นอย่างนี้ไงเวลาอ่านไปรู้สึกว่ามันใช่แต่จะใช้ศัพท์ชั้นสูงคือ ตัวตนรสนิยมของคุณมีเอกลักษณ์ฉัตรลักษณ์เฉพาะตน <laughs> นึกออกไหมบางครั้งเราใช้คำสูงเกินไปลูกค้า
แปลไม่ออก
นึกออกไหมคือมันไม่เคยเจอคำอย่างนี้เข้าใจอะแล้วมันรู้สึกว่าไม่ใช่ มึงรักอิสระคิดทำอะไรต่างด้วยตัวเองมึงมีความสุขจบปะจบ แต่ประโยคเมื่อกี้เป็นไงปะเออพูดได้ครั้งเดียวจบแล้วเหมือนกันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วเมื่อกี้มันเป็นอารมณ์อย่างนี้เข้าใจไหมนะถ้าต้องการอ่านดวงให้ลูกค้ารู้สึกว่าใช่ว่าเขาเป็นคนเกิดวันนี้อ่านวันเกิดเขาอย่าเพิ่งไปหลงอ่านตนุนะ
อืม
นึกภาพออกไหมเพราะตนุมันเป็นเดือนเขาไม่เคยสังเกตหรอกว่าเดือนเขาต้องอ่านคำพยากรณ์เป็นอะไร วันเกิดเขาต่างหาก พอนึกภาพออกไหมดังนั้นอ่านวันเกิดเขาแล้วอ่านวันเกิดไม่พอนะ เขาก็จะตกผลึกตรงเนี้ย มันจะมีดาวสาม ดาวหนึ่งดาวสี่ อ่านสามเป็นหลัก อ่านหนึ่งอ่านสี่อ่านห้ามาเป็นตัวประกอบเสริมเสริมศักยภาพของใคร อังคาร เข้าใจบ่ คือโจทย์คือสามฐานสิบสี่นึกออกใช่ไหมครับค่าที่แท้จริงเป็น เป็นห้า แสดงว่าอ่านสามเป็นหลัก อ่านสามเป็นหลักอ่านสามกระทบกับห้าเป็นหลักก็ได้เพียงแต่หนึ่งกับสี่แล้วมาเป็นแค่ องค์ประกอบเสริมเท่านั้นเอง พี่จอย โชคย้ำใหม่นะ อัตตะตนุเป็นแค่สมมุติพยากรณ์แต่ถ้าเราจับมันมาทายจงจับวันใช่ไหมเพราะวันเขาพร้อมจะเชื่อแล้วว่าเขาเกิดวันอะไรพูดไปตามลักษณะนิสัยของวันเขาจะเชื่อว่ามันเป็นดวงเขาที่แม่น แต่แท้จริงมันไม่ได้แม่นหรอกมันเป็นอะไรรู้ไหมสิ่งที่เขากองมาแล้วเขาเชื่อกับมันว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นแค่พูดตรงใจที่เขาเชื่อมาตลอดเขาเป็นอย่างนั้นยังไงก็ทำให้เขาเชื่อว่าเราแม่น แต่ถ้าแม่นอย่างเงี้ยไม่ได้แก้ปัญหานะแม่นอย่างนี้มันเป็นแค่แม่นตามสันดานศาสตร์ อ่านสันดานคนให้ออกถ้ารู้ตัวตนของเขาได้จริงเอาตัวตนนั้นต่างหากคือความแม่น ดังนั้นการมองดวง ตามองดวงแต่ใจมองคน เข้าใจไหม ตามองตารางดวงแต่ใจนั้นมองลูกค้า ใส่ใจทุกรายละเอียดเขาไงใส่ใจอะไรอย่างไรทำไมเขาพูดอย่างนี้ทำไมมีรสนิยมอย่างนี้ทำไมมีน้ำเสียงอย่างนี้ทำไมมีความเชื่อมั่นอย่างนี้ทำไมมีมุมความคิดเช่นนี้ เรื่องตรงนี้ตามองไม่เห็นนะแต่ความรู้สึกเท่านั้นหรือใจเท่านั้นที่จะรับรู้ได้ในส่วนลึกที่เขาแสดงและถ่ายทอดออกมาแสดงว่าการดูดวงเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ ถ้าเขียนดวงแค่มือเขียนตามองแต่ถ้าจะรับรู้คนต้องใช้ใจมอง ดังนั้นตามองดวงใจมองคนต้องพิจารณาให้ได้ในคำคำนี้ นี่แค่อ่านตัวตนนะ ถ้าจะอ่านลึกไปอีก จำได้ไหมพี่อ่านของเจ้าแนนปากใจพี่นั่ง ปากใจที่นั่ง โดย ถ้าเป็นสไตล์โชคโชคจะไม่ใช้นะ ต้องออกตัวไว้ก่อนเพราะเสียเวลาในเมื่อรู้นิสัยสันดานเขาแล้วนึกออกไหมครับแล้วมาใช้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นความขัดแย้งในดวงได้ง่าย ทำไมขัดแย้งในดวงได้ง่าย พี่ลองคิดดูถ้าเป็นดาวพุธอ่ะ สี่ห้าหกใช่ไหมตรงนี้เป็นเจ็ดใช่ไหม คนเกิดวันพุธปากเป็นเสา ปากหนักไม่ค่อยพูด แต่คนเกิดวันพุธปากเป็นแม่ค้านะครับ
อืม
ขัดแย้งไหม
ค่ะ
เข้าใจยังทำไมไม่ใช้ แต่คนเกิดวันอาทิตย์หนึ่งสองสามสี่ คนเกิดวันอาทิตย์นึกออกไหมครับทุกคำพูดจะต้องมีมินนิ่งและความหมายนึกออกใช่ไหมแต่พูดเป็นแม่ค้าปากตลาดอ่ะใช่เรื่องเหรอ
ไม่ใช่
คนมีเกียรติและศักดิ์ศรีจะไม่พร่ำนะ เพราะทุกคุณค่า wording ถ้อยคำที่พูดออกมามันจะต้องมีความหมายและมีน้ำหนักมีเครดิตมีศรัทธาและความน่าเชื่อถือจริงไหมแต่พูดน้ำไหลไฟดับเป็นแม่ค้าปากตลาดเป็นดาวพุธจะใช่ไหม
ไม่ใช่
ถูกแต่ถามว่าวงการยอมรับกันได้ไหม วงการยอมรับได้ครับแต่ยอมรับกูไม่ได้แค่นั้นเอง คือยอมรับคู่พูดอย่างนี้ไม่ได้แต่ยอมการรองรับในความขัดแย้งความหมายได้ไหมได้แต่การขัดแย้งความหมายเนี้ยอย่าให้ชี้ช่องมาจากคนชื่อโชคชัยเพราะถ้ามาจากโชคชัยปุ๊บกูรับไม่ได้เพราะทุกคนจะมองว่าโชคชัยแหกข้อ แต่โชคชัยไม่เคยแหกความเป็นจริงนะ นี่คือความเป็นจริงมากกว่าลองดูสิถ้าเป็นพุธสี่ห้าหกเจ็ด มันเป็นเสาไหม เกิดวันพุธมีสันดานแห่งค้าขายสัญชาตญาณแม่ค้าแต่ปากหนักไม่พูด เพราะเสาเราบอกว่านิ่งไม่พูด เป็นแม่ค้าไงบ้างแม่งตอแหลมาก่อนนี่คือความเป็นจริงไหมเหรอถ้าไม่อย่างนั้นความหมายพุทธจะเรียกว่าพุทธหลอกลวงเหรอในความหมายดาวเจ็ดตัวจำได้ไหม นั่นคือความหมายจริงแต่เวลาปากเป็นเสาแสดงว่าปากใจที่นั่งเฉพาะดาวเนี้ยใช้ไม่ได้ เมื่อใช้ไม่ได้จะกระเตงทำพลือ นี่คือความเป็นจริงนะ สู้เอาอย่างนี้ดีกว่าไหม คนเกิดวันอังคารพูดตรง ยังจะง่ายกว่าไหม นึกออกไหมครับ กระซิบนะ สามสี่ห้าหกปากเป็นสุขใช่ไหม พูดอ่อนหวานอ่อนหวานหาอะไรมั่งสวนกูแต่ละดอก หาเอ้ย สวนกูแต่ละดอกนี่จุกๆอย่างนั้นเลย กูเล่าเรื่องความ dark ความ bad คุณหน่อยไอเนี่ยกระทืบกูใหญ่เลยกูจำได้ไอ้กิฟนี่แหละ พอนึกภาพออกไหมแต่ถ้าเป็นเนี้ยครับแล้วฟังใหม่ๆนะ อังคารคือปากเจ้าชู้เป็นดาวศุกร์ก็ได้เพราะคนอังคารจะเจ้าชู้ได้ง่าย แต่เจ้าชู้หาผัวไม่ได้นี่นะไม่ใช่แล้วชีวิตอะชีวิตจริงขัดแย้งแล้วล่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
ก็ไม่รู้สินะ ห้าสิบคงไม่สายแต่เสียของนะ อันนั้นแหละที่กูรู้ว่าเสียของจริงๆถึงได้บอกไงบางครั้งมันมีความขัดแย้งในตัวตนบางบางครั้งถ้าจะบอกว่าเอาตรงนี้มาเป็นพูดปากลักษณะคำพูดของเขาจะไม่ดีกว่า เป็นคนพูดตรง คิดเห็นในความถูกต้องเหมาะสมยังไงกูจะพูดไปตามอย่างที่เป็นตัวกู นึกออกไหมครับอะไรจะได้จะเสียกูยืนพื้นบนความถูกต้องที่กูคิดว่ากูถูกแล้วกูพูดไปกูจะไม่สำนึกหรอกว่ากูผิดเพราะกูทำดีสุดกูพูดดีสุดแล้วว่ามันเหมาะสมควรจะเป็นอะไร แต่เวลาตกงานปุ๊บ ไม่น่า ไม่น่าเลยกู ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาไม่เจอไม่จำไม่เจ็บนั่นแหละคือชีวิตคน ปกติโชคจะไม่ตั้งดวงลูกศิษย์นะ เพราะเวลาอารมณ์มันไหลมันจะปากหมา เขามีมุมโมเมนต์บางอย่างเขาเหมือนกล่องแพนโดล่าที่มีความลับซ่อนอยู่บางอย่างดังนั้นก็เรื่องของเขาอย่าให้ทายเยอะ อ่ะมาใจก็ได้ปากใจละ ใจเป็นดาวจันทร์ คำว่าใจเป็นดาวจันทร์ มันขัดแย้งกับอังคารอยู่นิดหนึ่งนะ วันจันทร์ไม้หลักมักขี้เลน แต่เวลาเกิดวันอังคารนะ มีความเชื่อมั่นตัวเองระดับหนึ่ง รักษาจุดยืนตัวเองและเป็นตัวเองระดับหนึ่งเลยแหละ อารมณ์ตรงนี้เห็นได้ยากแต่ถามด้วยความเป็นผู้หญิงนะ ขี้งอนขี้น้อยใจมีไหมมี มันเป็นเพราะเพศมันเป็นเพราะสังคมต้องยอมรับข้อนี้มันไม่ได้เป็นเพราะดวง เคยเห็นไหมที่ประเภทที่ว่าเกิดเดือนสี่อ่ะ สี่ห้าหกเจ็ดใจเป็นเสา คนเดือนสี่ใจดำเหรอ คนเกิดเดือนสิบเอ็ดใจดำเหรอ มันก็ไม่ใช่นะ เพราะมองเสาไปว่าใจแข็งใจดำนึกออกไหมครับ ไม่ยินดียินร้ายกับใครก็แล้วแต่ไม่จริง แต่เผอิญว่าที่พูดเนี่ยโชคเป็นเหมือนกันเพราะใจโชคก็เป็นดาวเสาร์ แล้วที่สำคัญมองตรงนี้ใหม่ ปากเป็นดาวศุกร์ใช่ไหมอยากรู้คุณค่าของดาวศุกร์ตรงนี้เป็นยังไงให้มองที่อะไร
อืมนะค่ะ
ถ้าจะมองฟังใหม่นะ อย่ามองที่ความหมายดาวเป็นหลัก ให้มองที่อะไรว่าปากชนเสียไหม มันแปลว่าปากหมาไหม อันเนี้ยแม่นเชื่อกูกูรับรองว่าแม่น พิสูจน์มาได้เจ้าของดวงเนี้ยปากหมาใช่ย่อย เพราะกูโดนกัดมาเยอะแล้ว แค่นั้นเอง
พูดตรงพูดตรง
ตรงเป็นสิ่งที่ดีและความจริงก็เป็นสิ่งที่ดีแต่มีกาลเทศะสักนิดหนึ่งจะดียิ่งขึ้นในคำว่าพูดตรงและพูดดี ยิ้มอะไรมึง ไอ้แนนไม่อยู่นะกูเลยไม่กล้าแซวใครเลย ดังนั้นนะครับถ้าปากชนเสียฟังไว้ก่อนนะ
พูดเหมือนกันเลย
มันก็คือแปลว่า เหน็บแนม ประชดได้ง่าย และที่สำคัญลองดูคุณค่าของดาวศุกร์ดูสิ ดาวศุกร์อยู่บนฐานอะไร หกฐานหกมันก็คือเจ็ด แล้วรู้ยังทำไมความรักเขา โชคบอกว่าปัตตนิสุภะแล้วก็ดาวศุกร์ใช่ไหมจะทายเรื่องความรัก ดวงความรักของเขาตั้งอยู่บนฐานเสาศุกร์กับเสาเป็นคู่อะไร หาความลงตัว ได้ยากชีวิตต้องมีประสบการณ์เรียนรู้กันมาทุกฝ่ายแล้วจึงจะเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น แต่มาด้วยความเป็น puppy love ยังไงไปกันไม่รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามาด้วยความที่ว่าต่างคนต่างมีทักษะและประสบการณ์ชีวิตในความเข้าใจตัวเองและคนอื่นเข้ามาบ้างแล้วในการเตรียมตัวเลยนะครับมันจะทำให้เปิดใจและเข้าใจกับคนได้ง่ายดังนั้นดวงอย่างเนี้ยส่วนใหญ่จะมีคู่ช้าหรือมีคู่ยากแต่ไม่ได้บอกว่าไม่มีคู่ ทำไมบอกไม่มีคู่หนึ่ง รูปร่างหน้าตาผิวพรรณเขาก็มีเสน่ห์ของเขาได้พอจะยั่วยวนไอ้โรคจิตโรคประสาทหลายๆคนได้อยู่บ้างดังนั้นไม่แปลกครับที่เขาจะมีคุณค่าที่จะกระตุ้นพวกนี้ได้อยู่ แค่นั้นเอง เข้าใจเหตุผลไหม ดาวศุกร์ อยู่บนฐานเสาโสรสมงคลเป็นสิ่งที่ดีแต่โสรสมงคลตัวเนี้ยยังไงมันก็ซ่อนความเป็นเสา ถ้าสำเร็จก็แปลว่ายิ่งใหญ่ แต่เสามันแปลว่าฝ่ายจะสำเร็จก็ต้องทุกข์มาไม่น้อย หรือเหนื่อยมาไม่น้อย ดังนั้นหกกับเจ็ด ลักษณะอย่างนี้นะ ถ้าให้เดา ชีวิตจะเป็นแฟนกับใครจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ ไม่มั่นใจไม่ชัวร์ไม่เปิดใจ เพราะดาวเสาร์มันคือบทพิสูจน์ชีวิตนะแต่เป็นบทพิสูจน์ชีวิตในเรื่องอะไร ดาวศุกร์ด้วยดาวศุกร์แปลว่าอะไรเงินและความรัก แค่นั้นเอง แต่ถามว่าถ้ามีแล้วโอกาสดีไหม โชคบอกว่าดีเพราะยังไงคุณค่าของโสรสมงคลที่เราเรียกว่าราชรถมาเกย ยังมีให้ได้อยู่ แต่ดวงบอกว่ามีได้อยู่แต่ชีวิตจะเลือกหรือไม่เลือกอยู่ที่ตัวเขา การเปิดตัวการเปิดใจการให้โอกาสและการรับพิจารณา ทุกอย่างมันก็อยู่ที่กาละและเทศะของเขาไม่ใช่ของดวงนะ ว่าเขาพร้อมหรือไม่พร้อม ว่าที่ผ่านมาประสบการณ์มันกรีดแทงหัวใจแค่ไหนในความเจ็บปวด กับอนาคตถ้าจะเลือกไม่ให้เจ็บปวดอย่างประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเขาจะวางตัวและเลือกยังไงต่างหาก กิ๊บครับดวงนี้จะไม่พ้นเรื่องชู้สาวรักสามเศร้านะบอกไว้ก่อน
ดูจากอะไรอะคะ
คราวนี้ไม่ได้บอกว่าดูจากมือ คราวนี้ดูจากดวง มีเงินก็ทุกข์ไม่มีเงินก็ทุกข์มีความรักก็ทุกข์ไม่มีความรักก็ทุกข์ดวงนี้มันบอกว่าอย่างนี้เพราะสุขกับทุกข์อยู่ด้วยกัน เข้าใจไหม
เพราะฉะนั้นก็ควรจะ
เพราะว่าสุขสุขก็เป็นทั้งเงินแล้วก็ความรัก
มีเงินก็ทุกข์ ไม่มีเงินก็ทุกข์มีความรักก็ทุกข์ไม่มีความรักก็ทุกข์ดังนั้นดวงนี้มันเป็นดวงคู่สุขคู่ทุกข์อยู่ด้วยกัน
ไม่มีก็ทุกข์
ถ้าเราไม่ปรับตัวเองในใจให้เข้มแข็งแล้วมีเจตนาที่เด่นชัดว่าเราควรจะรักษาและวางตัวณจุดใด เราจะหาความสุขได้ยาก มันได้แค่อะไรรู้ไหมกิฟแค่ความพึงพอใจที่กูกำกับตัวเองว่าอย่างนี้กูก็อยู่ได้ แต่อยู่ได้จริงเหรอที่มันเป็นเรื่องของความสุขหรือว่ากูจำยอมเพื่ออยู่ได้กับมัน แค่นั้นเองต่างหาก อันนี้เป็นมุมมองผู้หญิงที่ละเอียดอ่อนในความรู้สึกอารมณ์นะ ผู้หญิงอย่างกิฟเล่นอารมณ์ไม่ได้จำไว้นะ เพราะกิฟเป็นคนที่ รู้สึกดีก็รู้สึกดีรู้สึกชอบก็รู้สึกชอบกิฟเป็นคนที่ ดำเนินชีวิตด้วยน้ำหล่อเลี้ยงแห่งความสุขและอารมณ์ความรักที่ดี
อันนี้คือดูจากดวงหรือว่าดูจาก
ดูจากดวง เพราะอะไร มันมาค้ำตัวนี้ด้วยไหม ใช่ไหมเอ่ยตัวเองผูกกับรักอะ ตัวเองผูกกับทุกสุขอะแล้วผู้หญิงอย่างนี้นะครับมีปัญหาก็จะเก็บ เก็บทุกข์ไว้กับใจ นึกออกใช่ไหม เก็บทุกข์ไว้กับใจ แต่เก็บสุขวางไว้กับคนอื่น เรื่องทุกข์เรื่องร้ายกูรับรู้แต่เรื่องสุขเรื่องอะไรถ้าฉันสรรสร้างให้ใครได้ฉันพร้อมจะเป็น ฉันพร้อมจะทำดึงสุขเข้าหาตัวผลักสุขให้คนอื่นประมาณนั้นโดยลักษณะนิสัยเพราะด้วยความเป็นอังคารจะทำให้ตัวเองดูเข้มแข็งต่อสังคมเสมอ จะไม่เป็นจุดอ่อนให้สังคมได้เห็นว่าเราน่าสงสารสมเพชหรือเวทนาเพราะคนลักษณะอย่างนี้จะถือตัวเองดังนั้นภาพที่มันเป็นสามฐานห้านั้นน่ะ นึกออกใช่ไหมมันเป็นตัวค้ำตัวเอง พฤหัสแปลว่าครูได้ไหม
ได้
อังคารแปลว่าตัวตนตัวเองได้ไหม มันเป็นความภูมิใจในจุดยืนตัวเองว่าอย่างน้อยนะครับคนอื่นน่าสงสารในสายตาในสายตาของฉันได้แต่ฉันจะน่าสงสารในสายตาคนอื่นไม่ได้เลย แม้แต่คนที่ฉันรักแค่ไหนหรือเขารักฉันแค่ไหนฉันก็ขอมุมหนึ่งที่ฉันดูเข้มแข็งเป็นผู้หญิงที่สตรอง
สตรอไม่ใช่สตอนะ
เริ่มมีเสียง
เริ่มมีเสียงสูง
มึงมึงจะไขว้กับกูใช่ไหม ไม่อารมณ์เขาจะเป็นแล้วไหมการดีดดิ้นอย่างนี้มันดีดดิ้นเพื่ออะไรรู้ไหม โชคกำลังเจาะอารมณ์ลึกของเขาเขาต้อง active ขึ้นมาเพื่อให้เขาเข้มแข็ง ดังนั้นการเข้มแข็งของเขาคือการชิงมุกอะ มุกโต้ตอบฝืนฝืน
ไม่ดูเป็นคนดีเนาะไม่มีผัว
แล้วกิ๊บอยากมีผัวไหม กิ๊บถามตัวเอง ถ้ากิ๊บคันกิ๊บก็ไปหาถ้ากิ๊บไม่คันกิ๊บอยู่ดีมีสุขกิ๊บก็รักษามันไว้แค่นั้นเอง นั่นแหละคือชีวิตของคน พี่จอยมีอะไรจะแจมอีกไหม ก็เดี๋ยวกลัวไม่เข้าใจไง
ชื่อตอบชื่อ
คราวนี้พอแจ่มแจ้งแดงแจ๋บ้างไหมแต่สิ่งหนึ่งที่พี่พลาดที่ต้องการให้โชคสอนอย่างนี้ แต่สอนนี้เป็นทักษะชั้นสูงนะ เพราะมันดึงทุกความสัมพันธ์ทุกดาวทุกหน้าออกมาลึกนึกออกใช่ไหมสุดท้ายอ่ะ โชคก็อดในความเป็นตัวตนของโชคไม่ได้เข้าใจ มันก็กลายเป็นสอนพื้นฐานที่สูงโดยอัตโนมัติอยู่นะเพราะมาอธิบายได้อย่างแยบยลของมันในในทุกปัจจัยของมันอยู่ดี
ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเข้าไป
นั่นคือความเป็นจริงในสไตล์โชคโชคอดไม่ได้โชคโชคทำไม่ได้ที่ประเภทว่าอ่านแค่นี้แค่นี้แล้วก็แค่นี้แล้วบอกว่าจบ
เป็น pattern
มันมันมันอ่านไม่ได้ถ้าอ่านที่ได้มึงไปเรียนที่อื่นไหม
อืม
เพราะมาเรียนนี่มันต้องแตกต่างจากที่อื่นไหมวิธีคิดอ่ะเพราะรู้ไหมสังเกตไหมโชคมองทั้งหน้ากระดาน
อืม
เพราะมันเป็นดวงของเขาทั้งหมดไหม
ใช่
เออมันเป็นดวงของเขาทั้งหมดแสดงว่าประตุปติอะไรต่างๆได้หมดเลยที่สำคัญแม้แต่ดาวดวงนี้ไม่เกี่ยว แต่มันเป็นดาวของเขาไหม
ใช่
ใช่
ดาวดวงนี้คืออารมณ์เขาตกมรณะ
อืม
เวลา fail fail นะ แล้วดาวดวงนี้มันขัดแย้งกับอะไรตัวตน
อืมอืม
เขามีปมเขามีความรู้สึกเขามีทิฏฐิมานะเขามีอารมณ์เป็นดาวดวงนี้แต่ภาพที่แสดงออกเป็นดาวดวงนี้แล้วมีความต้องการที่เป็นดาวดวงนี้
อืม
มันคือความเป็นจริงของเขาด้วย ศักยภาพทักษะความสามารถเป็นดังนี้ ห้าฐานสิบสามมหาอุดมีความสามารถมีจุดยืน มีความเข้มแข็งมีอะไรต่างๆได้ แต่ความอดทน อดกั้นทางอารมณ์ เป็นตัวนี้ เสาราหู เสาราหูตัวนี้ถ้าเรามอง ถ้าเรามองเจ็ด สิบ สิบสอง สิบสองตัวนี้มองได้สาม สิบสองตัวนี้มองได้แปด เจ็ดฐานสามคู่ศัตรูไหม เจ็ดราหูคู่มิตรไหม
อืม
นึกออกไหม บางครั้งอารมณ์ก็ขัดแย้งในตัวตน บางครั้งความต้องการกับสิ่งที่พึงกระทำก็ขัดแย้งในตัวเอง เสากับราหูเป็นคู่อะไรคู่มิตรใช่ไหม นั่นคือสนองความต้องการ นึกออกใช่ไหมครับแต่อังคารกับเสาหรือเสากับอังคารเป็นไงบ้าง
ดู
เป็นคู่ขัดแย้ง แตกหักสูญเสีย มันก็เป็นอารมณ์อย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นถ้าจะบอกว่าอะไรรู้ไหม เพราะอารมณ์ตัวเองเป็นเหตุทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเพราะอารมณ์ตัวเองทั้งนั้น ถ้าเรื่องงาน ก็เพราะทิฏฐิมานะบางอย่าง ถ้าในเรื่องการเงิน ไม่ได้บอกว่าประมาทนะ แต่บางครั้งก็บอกว่าเพราะความต้องการบางอย่าง ถ้าในเรื่องความรัก เพราะความคาดหวังบางอย่าง ถ้าในเรื่องสุขภาพ อาจจะใส่ใจตัวเองได้ยังไม่ดีพอ แต่ถ้าได้รักใครหรือใส่ใจใครแล้ว จะดูแลได้ดีมากกว่า ประมาณนี้ลักษณะอย่างนี้